สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับกับช่วงห้องเรียนออนแอร์เนาะวันนี้เรามาเรียนกันต่อนะครับในวิชาชีววิทยานะฮะทีนี้วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่ไม่ใช่บทใหม่ยังอยู่บทเดิมครับบอกแล้วบทนี้มันยิ่งใหญ่มากแบบยิ่งใหญ่มากนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อนะครับในส่วนของ หัวข้อถัดมานะครับตอนที่แล้วเนี่ยเราจบไปในส่วนของส่วนขยายของกฎเมนเดลไปแล้วนะฮะทีนี้ในตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องของอะไรนะฮะในตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เขาเรียกว่าลิงก์ยีนคืออย่างนี้ผมย้อนกลับไปคำถามนิดนึง สมมติว่า มนุษย์เราไม่ใช่สมมติเรามีโครโมโซมทั้งหมด23คู่ถูกไหม ถ้าโครโมโซม1แท่งของเรา ควบคุมแค่ยีน1อันมียีนแค่1คู่ แสดงว่าเราจะมีลักษณะได้แค่23ลักษณะถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่มีทางเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามนุษย์มียีนเป็น 1,000 หรือมากกว่า 1,000 ยีนด้วยซ้ำแสดงว่ามันต้องมียีนหลายๆอันที่มันดันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกัน แล้วแน่นอนว่าเวลาผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้ายีนมันไม่ได้มีถ้ามันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกัน แน่นอนว่าการแยกกันหรือการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของมันก็จะไม่ได้เป็นไปตามกฎข้อที่2ของเมนเดล มันไม่ได้เกิดขึ้นกันอย่างอิสระเพราะว่าเวลามันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องไปด้วยกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปตรงนี้ก็คือในประเด็นถัดมานะครับเขาเรียกสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ว่ามันคือ ลิงก์ยีน นะครับลิงก์ยีนนะฮะนี่คือเรื่องที่เรากำลังจะพูดต่อนะครับในส่วนของลิงก์ยีน นะครับ ลิงก์ยีนเนี่ยโดยนิยามของมันก็คือยีนที่อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันนั่นเองนะครับเรื่องที่เรากำลังจะพูดต่อก็คือเรื่องของลิงก์ยีนนะครับเรื่องนี้เป็นประเด็นพอสมควรนะครับมันคือ ยีน ที่อยู่บน โครโมโซม แท่งเดียวกัน นะครับเขาเรียกมันว่าเป็นลิงก์ยีนเพราะฉะนั้นแปลว่าโครโมโซมหนึ่งแท่งของเรามันก็ประกอบขึ้นมาจากชุดของยีนที่มาเรียงตัวอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกัน ถูกไหม ค่อยๆฟังนะแสดงว่าโครโมโซมหนึ่งแท่งของเราก็จะมีชุดของยีนจำนวนมากที่มันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันเขาเรียกชุดของโครโมโซมทั้งหมดที่อยู่บนโครโมโซมแท่งหนึ่งเนี่ยว่ามันคือ linkage group นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เสริมไว้ให้นะฮะชุดของ ยีนทั้งหมด ที่อยู่บน โครโมโซมแท่งเดียวกัน เขาจะเรียกมันว่า linkage group นั่นเอง นะครับเขาจะเรียกมันว่า linkage group นั่นเอง อันนี้คือนิยามนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็จะมี 23 หรือ 24 linkage group ก็คือตามชุดของ homologous chromosome นั่นเองนะครับทีนี้อันนี้ผมเน้นไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะสังเกตบางทีเด็กๆไม่ทันสังเกต คือก่อนหน้านี้ทั้งหมดเวลาเรา cross เราจะชอบเอา heterozygous 2อันมา cross กันใช่ไหมแต่ว่ากรณีเราต้องการพิสูจน์ว่ายีนที่เราสนใจอยู่อะครับมันเป็นลิงก์ยีนหรือเปล่า เราจะไม่ใช้ heterozygous มาคูณกันนะฮะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราทำลิงก์ยีนนะครับการทดสอบลิงก์ยีนปกติเราจะนิยมใช้ test cross การทดสอบ ว่ายีนที่เราสนใจ มันเป็นลิงก์ยีนหรือเปล่านะครับเขาจะนิยมใช้ test cross test cross ก็คือเด็กๆต้องไป cross กับตัวที่มันเป็นแบบสมมุติว่า A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กเพื่อจะได้พิสูจน์ได้ว่าลักษณะของเรามันเป็นยีนที่อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันไหม นะครับ อ่ะเรามาเริ่มดูคิดกันดีกว่านะฮะสมมุติว่าผมบอกว่าโอเคผมบอกว่า A สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กนะครับสมมุติเราบอกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กนะครับผมต้องการถามว่ายีนคู่นี้มันเป็น ลิงก์ยีนกันหรือเปล่าผมก็บอกว่าโอเคผมก็ไปคูณกับ tester ก็คือตัวนี้ ตัวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า tester A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กว่ามันเป็นยังไงนะฮะสมมุติว่าผมบอกว่าโอเค ผมยกตัวอย่าง นะฮะสมมุติผมบอกว่า เรามี จีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กแล้วก็ B ใหญ่ B เล็กนะครับไป cross กับ tester ก็คือเป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก ถ้าผมกำหนดว่าเจ้า A ใหญ่ A เล็กA ใหญ่กับ B ใหญ่อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกัน ส่วนเจ้า A ใหญ่กับ B เล็กอยู่บนA เล็กกับ B เล็กก็อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรามาค่อยๆคิดกันดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยวผม โกงหน่อยละกันนะฮะสมมุติว่าแสดงว่าถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าเจ้า A ใหญ่ กับ B ใหญ่อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกัน A เล็ก A เล็กกับ B เล็กก็อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันนะครับส่วน A เล็ก A เล็กกับ B เล็ก B เล็กก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าผมทำแบบนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแปลว่าถ้าผม test ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นA ใหญ่ ขอโทษครับตรงนี้ก็จะเป็น A ใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็น B ใหญ่อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันถูกไหมฮะอันนี้คือลักษณะของลิงก์ยีนสีขาวที่ผมวาดคือโครโมโซมหนึ่งแท่งเนาะตรงนี้ก็จะเป็น A เล็กตรงนี้ก็เป็น B เล็ก ถูกไหมฮะส่วนตรงนี้เด็กๆก็ยังไงก็เหมือนกันอยู่แล้วก็คือเป็น A เล็กอันนี้ก็เป็น B เล็กอันนี้ก็เป็น A เล็กอันนี้ก็เป็น B เล็ก ถูกไหมฮะ อันนี้คือรุ่น P generation ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้คือรุ่น P generation ผมถามว่าถ้าเป็นเคสแบบนี้ครับ แกมีตที่มันจะเกิดขึ้นเป็นยังไงครับ ถ้าผมให้เด็กๆสร้างแกมีต สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าเป็นฝั่งดูฝั่งขวาก่อนไหมฝั่งขวาง่ายกว่านะฮะฝั่งขวาเนี่ยเด็กๆถ้าเด็กๆดูปุ๊บเด็กๆก็จะพบว่าโอเค ฝั่งขวาเนี่ยยังไงก็ตามมันสร้างแกมีตได้แค่แบบเดียวถูกปะ เพราะว่ามันเป็นก็ไม่ว่าเด็กๆจะเอาแท่งไหนมาไว้ในเซลล์สืบพันธุ์เด็กๆก็เป็น A เล็กกับ B เล็กถูกปะเพราะฉะนั้นฝั่งขวาของเด็กๆก็จะมีลักษณะเป็น A เล็ก A เล็กแล้วก็ B เล็กแน่ๆถูกไหมฮะฝั่งซ้ายของเด็กๆก็แปลว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้2แบบถูกไหมครับนี่ concept พื้นฐานเหมือนกฎข้อที่2ของเมนเดลธรรมดาเลยก็คือไอ้กฎข้อที่1ของเมนเดลธรรมดาเลยนะครับเด็กๆก็จะพบว่าโอเคถ้ามันเป็นฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายนะครับฝั่ง A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กเด็กๆมีโครโมโซมอยู่2แท่งที่หน้าตาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแปลว่าเด็กๆก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้2แบบนะครับแบบที่1ก็คือเด็กๆเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ได้แท่ง A ใหญ่ B ใหญ่มาแบบที่2ก็คือเด็กๆได้แท่ง A ใหญ่ A เล็ก A B เล็กมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเด็กๆก็จะได้แท่งหนึ่งเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ อีกแท่งหนึ่งเด็กๆก็เป็น A เล็ก B เล็กที่มันเกิดขึ้นถูกไหมครับได้แท่งใดแท่งหนึ่งนะฮะอย่างละประมาณ 50% ส่วนฝั่งตัวนี้ได้ 100% แน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือลูกที่เกิดขึ้นก็จะมีได้แค่2แบบถูกไหมฮะลูกที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเด็กๆได้โครโมโซมแท่งนี้ไป เด็กๆก็จะกลายไปเป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก ถูกไหมฮะหรือถ้าเด็กๆได้แท่งนี้ไปเด็กๆก็จะกลายเป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กนี่คือลูกที่มันเกิดขึ้นเด็กๆก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างละ ครึ่งหนึ่งถูกไหมครับอันนี้ตรงไปตรงมามาก กรณีแบบนี้ครับ ในธรรมชาติถ้าเด็กๆทำอะ แทบจะไม่เกิดเลยครับในความเป็นจริงที่มันน่าสนใจมากก็คืออันนี้แปลว่าในทางทฤษฎีถ้าสมมติเรามองว่ายีนที่มันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันเวลามันสร้างเซลล์สืบพันธุ์มันก็ต้องเป็น A ใหญ่ B ใหญ่หรือไม่ก็เป็น A เล็ก B เล็ก แล้วไปผสมกับ A เล็ก B เล็กแน่นอนถูกไหมของไอตัว tester แต่เด็กก็จะต้องได้ออกมาเป็นไม่ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กก็เป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กซึ่งลักษณะตรงนี้มันจะเหมือนพ่อแม่ทุกประการ เขาเรียกว่ามันเป็น parental progeny ครับ ความน่าสนใจก็คือเด็กๆผสมไปเถอะครับ ถ้ายีนมันไม่ได้อยู่ติดกันจริงๆครับเด็กๆผสมไปเท่าไหร่ก็ตาม เด็กๆจะได้อีกลักษณะขึ้นมาครับอันนี้คือในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นอันนี้คือผมมองว่ามันคือสิ่งที่เรา expect สิ่งที่เราคาดหวังไว้ นะฮะ แต่ผลปรากฏว่าถ้าเด็กๆผสมออกมาจริงๆครับ สิ่งที่เด็กๆ observe ได้ มันว้าวมากครับเพราะเด็กๆจะได้ลูก4แบบ2แบบแรกเนี่ยเหมือนกับที่เราคาดหวังไว้ก็คือ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กแล้วก็ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กนะครับสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเด็กๆนั้นได้ลักษณะที่มันเป็น A ใหญ่ A เล็ก B เล็ก B เล็ก แล้วก็ลักษณะที่มันเป็น A เล็ก A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก ซึ่งสองอันนี้เนี่ย เป็นลักษณะใหม่ พ่อกับแม่เนี่ยเด็กๆเป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กแล้วก็ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กถูกปะ แต่ถ้าเด็กเจอแบบนี้ปุ๊บว้าวมันเกิดได้ยังไงอ่ะถูกไหมสิ่งที่น่าสนใจก็คืออัตราส่วนก็พินาศไปเลยครับไม่ได้เป็น1ต่อ1ต่อ1ต่อ1แน่นอนนะครับอัตราส่วนเละเทะมากนะครับอัตราส่วนเละเทะมากนะครับ คือมันจะบอกไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าเป็นอะไรนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตก็คือเขาพบว่าไอ้ตัวที่มันเป็นเหมือนพ่อแม่ครับ มันจะมีจำนวนมากกว่า ตัวที่มันเป็นอันหลังที่มันเกิดขึ้นเสมอนะครับอัตราส่วนมันไม่ใช่1ต่อ1ต่อ1แน่ๆแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขารู้ว่าถ้าเด็กๆเอาสัดส่วนลูกที่มันเป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กบวกกับ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก สัดส่วนลูกที่เกิดขึ้นมันจะมากกว่า A ใหญ่ A เล็ก B เล็ก B เล็กนะครับบวกกับ A เล็ก A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก นั่นเองนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆพบว่าสัดส่วนมันจะมากกว่า เกิด question mark ไหม เอาก็ในเมื่อทฤษฎีเราบอกว่ายีนที่มันอยู่บนโครโมโซมเดียวกันเวลามันสร้างเซลล์สืบพันธุ์มันก็ควรจะต้องได้แค่2แบบ แล้วทำไมอันนี้ถึงมีลักษณะที่มันผสมเกิดขึ้นนะครับคำตอบมันอยู่ที่อะไรครับให้เวลาเด็กๆลองคิดซิว่าทำไมมันถึงเกิดลักษณะที่มันแปลกใหม่ขึ้นมาทำไมไม่ใช่มีแค่ลักษณะเหมือนพ่อแม่แต่มันนั้นมีลักษณะที่มันแปลกประหลาดโผล่ขึ้นมาครับ ลองคิดซิว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆอย่าลืมว่าเวลามันสร้างเซลล์สืบพันธุ์ เราใช้การแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิส ดังนั้นถ้าเด็กๆมีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเกิดขึ้น อะไรมันควรจะเกิดขึ้นครับ crossing over ถูกไหมฮะไหนมีใครปิ๊งป่องไอเดียของการ crossing over เกิดขึ้นไหมจริงๆมันมี crossing over เกิดขึ้นครับเพียงแต่ว่าโอกาสเกิด crossing over เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าทำไมในความเป็นจริงมันถึงเกิด4ลักษณะเกิดขึ้นนะฮะ อันนี้ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ครับปกติมันไม่ค่อยเจอในธรรมชาติหรอกถ้าเด็กๆเจอก็คือมันจะเป็นกรณีที่เขาเรียกว่ามันเป็น complete linkage นะครับอันนี้มันจะพบได้ในกรณีที่ยีน2คู่เนี่ยมันอยู่ชิดกันมาก เด็กก็จะเกิดลักษณะที่มันเป็น complete linkage เกิดขึ้นนะครับโอเคไป เราไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมยังคงอยู่ตัวอย่างเดิมว่าโอเคสมมติว่าเด็กเอา ลักษณะที่มันเป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กไป cross กับ tester เหมือนเดิมก็คือเป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กถูกไหมครับเงื่อนไขผมให้เหมือนเดิมไปก่อนนะฮะก็คือเราบอกว่าโอเคถ้าเด็กเป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ A เล็กกับ B เล็กมันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วถูกไหมฮะ ส่วน A ใหญ่กับ B ใหญ่ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ B ใหญ่ B เล็กกับ A เล็กก็อยู่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเด็กๆก็จะพบว่าโอเคตัวนี้เด็กก็เป็น A เล็กตัวนี้เด็กก็เป็น B เล็กตัวนี้เด็กก็เป็น A เล็กตัวนี้ก็เป็น B เล็กถูกไหมฮะนี่เหมือนเดิม ทุกความสวยงามเขียนที่ฝั่งเดียวกันแล้วกันเนาะโอเค นะครับ ทีนี้ถ้ามาดูฝั่งนี้นะครับเด็กก็จะพบว่า A ใหญ่เด็กๆอยู่ตรงนี้ B ใหญ่ตรงนี้เพราะเราบอกว่ามันเป็นลิงก์ยีนกันถูกไหมแล้วตอนนี้เด็กๆก็เป็น A เล็กตรงนี้เด็กๆก็เป็น B เล็กครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เด็กๆรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆมีการ crossing over เกิดขึ้นผมใช้สัญลักษณ์ว่าเป็นจุดๆนะฮะจุดๆก็คือเรามีการ crossing over เกิดขึ้นครับ crossing over เกิดขึ้นแต่เวลาเกิด crossing over ปกติมันเกิดน้อยกว่าปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าโดยพื้นฐานนะครับถ้าเรามองในส่วนของแกมีตที่เขาสร้างขึ้นมานะครับเจ้าฝั่งขวาของเราเนี่ยมันก็เกิดได้แค่แบบเดียวอยู่ละนะฮะเหมือนเดิมไม่มีปัญหาถูกไหมครับ แต่ฝั่งซ้ายที่มันเกิดขึ้นเด็กๆจะเกิดได้กี่แบบครับ สองแบบแรกอะเกิดแน่ๆเหมือนเดิมถูกไหมฮะก็คือ A ใหญ่ B ใหญ่อยู่ด้วยกันนะครับ A เล็ก B เล็กอยู่ด้วยกันถูกไหมฮะแต่อย่าลืมว่าพอมีการ crossing over เกิดขึ้นมันมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนเกิดขึ้นเด็กๆจะมีเซลล์สืบพันธุ์เกิดขึ้นเพิ่มมาอีก2แบบเกิดขึ้นนะครับ ถูกไหมฮะ อ่ะเรามาดูฝั่งซ้ายมือกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับไอ้ฝั่งขวามือก่อนฝั่งนี้แน่นอนว่าเซลล์สืบพันธุ์ที่เกิดขึ้นเด็กๆได้แค่แบบเดียวก็คือ A เล็ก B เล็ก ถูกไหมฮะ ฝั่งนี้เด็กๆก็จะเห็นว่าโอเค เอาแบบเดิมก่อน A ใหญ่กับ B ใหญ่มาด้วยกันอันนี้มีปัญหาอยู่แล้วถูกไหมครับ A เล็ก B เล็กมาด้วยกันอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับจะเห็นว่าเซลล์สืบพันธุ์แบบนี้ก็คือหน้าตามันก็จะเหมือนของพ่อแม่ทุกอย่างถูกไหมครับนักวิทยาศาสตร์เขาก็เรียกส่วนนี้ว่ามันเป็น parental gamete ครับ เป็นเซลล์สืบพันธุ์ที่หน้าตาเหมือนกับพ่อแม่ทุกประการนะครับ แต่เด็กๆดูต่อครับเด็กๆจะเห็นว่าฝั่งข้างล่างอะครับ อีก2ตัวที่เหลือมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันก็คือมันเกิดจากการผสมถูกไหมฮะก็คือ A ใหญ่ของเด็กๆอะครับ มันอาจจะไปกับ B เล็กแทนเพราะเด็กๆมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันเกิดขึ้นถูกไหมฮะเด็กๆมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันเกิดขึ้น A ใหญ่มันก็จะไปกับ B เล็ก A เล็กเด็กๆก็อาจจะไปกับ B ใหญ่ นะครับจะเห็นว่า2แบบหลังที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นผลลัพธ์มาจากการเกิด recombination ถูกไหมครับผ่านการ crossing over เขาก็เรียกเซลล์สืบพันธุ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ว่ามันคือ recombinant gamete ครับ recombinant gamete เป็นผลลัพธ์มาจาก การเกิด crossing over นะครับ ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ในการสร้างแกมีตของสัตว์ นะครับแล้วก็หรือเกิดขึ้นในการสร้างสปอร์ ของพืชนั่นเอง นะครับ ทันไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเรามีเซลล์สืบพันธุ์4แบบที่มันเกิดขึ้นผมมองสัดส่วนก่อนเลย สัดส่วนหนึ่งที่เด็กจะต้องสรุปได้เลยก็คือเซลล์สืบพันธุ์ที่เกิดขึ้นนะครับ A ใหญ่กับ B ใหญ่รวมกับ A เล็กกับ B เล็กซึ่งเป็นลักษณะเหมือน parental ยังไงมันก็ต้องเกิดมากกว่าการที่มันจะมีการ crossing over อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเรามองในส่วนนี้นะฮะเซลล์สืบพันธุ์ที่เป็น A ใหญ่ B ใหญ่บวกกับ A เล็ก B เล็กอันนี้คือแกมีตนะฮะ ยังไงก็ตามมันก็ต้องมีสัดส่วนมากกว่าที่เป็น A ใหญ่ B เล็กรวมกับ A เล็ก B ใหญ่ซึ่งอันนี้เป็น recombinant gamete นะครับเพราะปกติ crossing over มันเกิดได้น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับสภาพธรรมชาติมันควรจะมี มากกว่านั่นเองนะฮะ อ่ะเรามาดูกันต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าสมมติว่าเด็กๆเกิดเอาเซลล์สืบพันธุ์มาผสมกันนะครับเด็กๆก็จะเกิดลูกได้ทั้งหมดกี่แบบครับ เพราะฉะนั้น F1 progeny ที่มันจะเกิดขึ้นเด็กๆก็จะเกิด F1 progeny ได้ทั้งหมด4แบบถูกไหมครับแบบที่1ก็คือ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กอันนี้ก็คือเด็กๆเอาคู่นี้ไปผสมถูกไหมฮะเด็กๆเอาคู่นี้ไปผสม เด็กๆก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเด็กๆก็อาจจะกลายเป็น A เล็ก B เล็ก ถูกไหมครับ ใช่ปะ ลักษณะแบบนี้เด็กจะเห็นว่า progeny หรือลูกที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ลักษณะมันเหมือนกันกับพ่อแม่ถูกไหมครับเด็กๆลองดูสิ ลักษณะของเขาเนี่ยมันเหมือนกับพ่อแม่พ่อแม่เขาก็คือ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กกับ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กถูกไหมครับกับอีกลักษณะหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เอาตัวนี้ไปผสมเด็กๆก็จะกลายเป็น A ใหญ่ A เล็ก B เล็ก B เล็ก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น A เล็ก A เล็ก B ใหญ่ B เล็กถูกไหมฮะตอนนี้ก็จะเป็น A เล็ก A เล็กแล้วก็ B ใหญ่ B เล็ก อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นจาก recombinant gamete ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่าลูกที่มันเกิดขึ้นจาก parental เนี่ยก็คือเขาก็จะเรียกมันว่าเป็น parental progeny นะครับส่วนตรงนี้เป็นลูกที่เกิดมาจากการ recombinant เขาก็จะเรียกมันว่าเป็น recombinant progeny ถูกไหมฮะมันเกิดจาก recombinant gamete เข้ามาซึ่งแน่นอนว่าสัดส่วนของลูกที่เป็น parental มันก็ต้องมากกว่าลูกที่เป็น recombinant อยู่แล้ว นะครับอันนี้คือคอนเซปต์ของลิงก์ยีนมีแค่นี้เองนะฮะ เข้าใจไอเดียไหม เข้าใจไอเดียเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆเด็กๆเพราะว่าสิ่งที่เขาค้นพบก็คือเขาพบว่าถ้าสมมุติว่า เด็กๆรู้ว่ามันมี parental progeny มากกว่า recombinant progeny อยู่แล้วใช่ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ คำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่า recombinant progeny ของเราเนี่ยมันจะน้อยกว่า parental progeny เท่าไหร่ จริงๆมันก็ยากอยู่นะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาอยากนั้นเขาผสมก่อนแล้วค่อยดูผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันมีความหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกครับ เพราะมันสามารถทำนายระยะห่างระหว่างยีนได้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ครับสมมติผมบอกว่ามันมียีน2คู่เทียบกันนะครับ อ่ะสมมติเราสนใจยีน3ตำแหน่งอ่ะยีน3ตำแหน่งผมใช้อย่างนี้ละกันนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ สมมุติว่าตรงนี้คือตำแหน่งของยีน A และตรงนี้เป็นยีน B ครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือตำแหน่ง A เนี่ยเท่าเดิมนะครับ แล้วผมไปสนใจ ตำแหน่งของ C C อยู่ตรงนี้ครับ ผมถามว่า ระหว่างสองคู่นี้ครับยึด A เป็นตัวกลางเหมือนกัน อันไหนจะมีโอกาสเกิดลูกที่เกิดจากการ recombination ได้มากกว่ากันครับ อ่ะถ้าตำแหน่ง crossing over ของเราคือตำแหน่งตรงนี้ ตรงนี้คือมันเกิดตรงไหนก็ได้ถูกปะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยเด็กๆจะเห็นว่ายีนสองอันน่ะมันอยู่ห่างกัน ไม่เท่ากันถูกไหมครับ A กับ B เนี่ยพูดง่ายๆมันอยู่ชิดกันมากกว่า ส่วน A กับ C เนี่ยอยู่ห่างกันมากกว่า เพราะฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่มันจะสรุปได้อย่างหนึ่งเลยก็คือ เราจะพบได้แน่ๆครับว่าถ้าเวลามันอยู่ใกล้กัน เวลาโอกาส crossing over ระหว่างกันแล้วแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนให้มันสลับกันเนี่ย มันก็ต้องเกิดได้น้อยกว่ากรณีที่มันอยู่ห่างกันถูกปะเพราะจริงๆเวลายีนมันอยู่ห่างกัน สมมุติว่าเด็กๆ crossing over ตำแหน่งนี้ เด็กๆก็สลับแหละเด็กๆ crossing over ตำแหน่งนี้ เด็กๆก็สลับเหมือนกัน เด็กๆ crossing over ที่ตำแหน่งนี้เด็กๆก็สลับเด็กๆ crossing over ตำแหน่งนี้เด็กๆก็สลับเพราะฉะนั้นแปลว่าเด็กๆจะเห็นได้ว่ามันมีโอกาสสลับกันระหว่างยีนมากขึ้นถ้ายีนมันอยู่ไกลกัน ถ้ามันสลับกันมากขึ้น recombinant progeny เด็กๆก็ต้องมากกว่า parental progeny มากกว่าถูกไหมฮะแต่อันนี้พอมันอยู่ใกล้กันเด็กๆมันก็จะมีตำแหน่ง cross over ได้น้อยกว่า โอกาสที่มันจะไปด้วยกันมันก็จะไปด้วยกันมากกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเคสแบบนี้ผมเขียนให้มันเป็นไดอะแกรมง่ายๆก็คือ หมายความว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ครับ recombinant น่ะ ผมตั้งด้วย parental ดีกว่า parental เด็กๆอะครับยังไงมันก็ต้องมีมากกว่า recombinant อยู่แล้วล่ะแต่มีมากกว่าไม่ได้เยอะ มากกว่าเยอะหรือมากกว่าน้อยครับ มันก็จะมีมากกว่า recombinant มากๆถูกไหมครับเพราะว่า recombinant เด็กๆเนี่ยเพราะว่ายีนมันอยู่ชิดกัน ถ้าอยู่ติดกันเลยโอกาส crossing over มันแทบไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าเวลามันไปมันก็ไปด้วยกันตลอดถูกไหมฮะยีนมันอยู่ชิดกันมากกว่า เพราะฉะนั้น recombinant progeny มันก็ น้อยกว่า ถูกปะ แต่ถ้าเป็นกรณีของรูปขวาเด็กๆจะพบว่า parental เด็กๆเนี่ยมันก็ยังคงมากกว่าแหละแต่มันมากกว่า recombinant ไม่ได้มากมาก เพราะอะไรเพราะว่ายีนมันอยู่ห่างกันถูกไหมครับ ยีนอยู่ห่างกันมากกว่า เพราะฉะนั้นแปลว่าสัดส่วนของ recombinant progeny มันก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับ ผมใช้คำว่าเพิ่มขึ้นละกันเนาะ อันนี้ก็คือลดลง นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าผมคิดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าผมคิดออกมา เพราะฉะนั้นเด็กก็จะพบว่าถ้าเราคิดเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า percent recombinant progeny เด็กๆอยากหาว่ามีลูกที่เป็นร้อยละของ recombinant progeny เท่าไหร่ เด็กๆก็คิดง่ายๆเลย เด็กๆก็เอาจำนวนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็คือจำนวนเนาะจำนวนของ recom progeny ที่เกิดขึ้น เทียบกับ จำนวนของ total progeny แล้วก็คูณด้วย 100 ถูกไหมครับ เด็กๆก็จะได้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา ถูกปะถ้ายีนอยู่ชิดกันก็แปลว่าเปอร์เซ็นต์ recom ของเด็กๆมันเป็นไง น้อย ถ้ายีนอยู่ห่างกันก็แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ recom ของเด็กๆมัน มากขึ้นครับ ถูกไหมฮะ เด็กๆใช้ระบบเนี่ย จริงๆตอนเขาค้นพบในแมลงหวี่ คนที่ทำก็คือโทมัสฮันมอร์แกนเนี่ย เขาก็ทำแบบนี้ครับ กับยีนทุกคู่บนโครโมโซมครับ ผลที่มันเกิดขึ้นก็คือ เด็กๆก็จะสามารถสร้างเป็น genetic map ได้ เด็กๆรู้วันนี้ เด็กๆเทียบคู่นี้เทียบคู่นี้เทียบไปเรื่อยๆครับ เด็กๆก็จะสร้างออกมากลายเป็น genetic map แล้วบอกได้ว่าแต่ละตำแหน่งของ ยีนบนโครโมโซมอ่ะ มันอยู่ห่างกันเท่าไหร่ ค่าที่ได้อะมันเป็นค่าสัมพัทธ์เพราะว่าเด็กๆคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว นะครับเด็กๆคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นเด็กๆคิดเป็นร้อยละเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นค่าที่ได้มันเป็นค่าสัมพัทธ์เกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเด็กๆสามารถจะสร้าง eukaryotic genetic mapping เกิดขึ้นได้นะครับเด็กสามารถสร้าง ลักษณะของลูกที่มันเกิดขึ้นได้นะครับสร้าง map ที่มันเกิดขึ้นบนโครโมโซมได้โดยอาศัยแค่เปอร์เซ็นต์ recombinant concept มันอยู่แค่นี้เองว่าถ้ายีนอยู่ใกล้กันเปอร์เซ็นต์ recombinant มันก็น้อย มันก็อยู่ชิดกัน แต่ถ้ายีนมันอยู่ห่างกันมากๆ โอกาสมันเกิดเปอร์เซ็นต์ recombinant มันก็เพิ่มขึ้น ยีนก็จะอยู่ห่างกันออกไป เด็กๆก็ทำอย่างนี้กับยีนทุกคู่ครับ A B A C A D B C B D B B อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ C กับ D แล้วก็ทำไปทุกคู่ครับ แล้วก็ทำเหมือนข้อสอบเชาวอะเอามาเรียงซับซ้อนต่อกันไปเรื่อยๆ สุดท้ายเด็กๆก็จะกลายเป็น eukaryotic chromosome mapping เกิดขึ้นนะครับ คนที่ค้นพบตรงนี้ก็คือส่วนคนที่ชื่อว่าโทมัสฮันมอร์แกนซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ยินชื่อคนนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับ โอเคไหมครับ เด็กๆพอเข้าใจ concept ของเรื่องนี้ไหมค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะถ้าไม่ทันเด็กๆลองเปิดทวนกลับอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของลิงก์ยีนเราพูดถึง concept ของการเกิด complete linkage ก็คือไม่มี crossing over กับ concept ของการเกิด crossing over เกิดขึ้นจำนวนลูกที่เป็น parental ต้องมากกว่าจำนวนลูกที่เป็น Recombinant เสมอนะครับ ยิ่งยีนห่างกันจำนวนลูกที่เป็น recombinant มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็นำไปสร้างในการเกิด karyotic mapping เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของลิงก์ยีน ในตอนหน้าเราจะมาพูดกันต่อถึงลักษณะของยีนที่มันอยู่บนโครโมโซมเพศ ลักษณะมันอาจจะมีความแตกต่างนิดนึงจากลักษณะของยีนที่อยู่บนโครโมโซมร่างกายนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ โอเค งั้นสำหรับตอนนี้เราก็เอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไป ขอบคุณครับ